สวัสดีครับผมพี่ๆเพื่อนน้องๆในชมรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพ่อแก่นะครับชมรมคนรักพ่อแก่นะครับผมแล้วก็เพื่อนพี่น้อง บางทางหันบางซื่อนะครับเอ่อวันนี้ ผมได้มาตามรอยนะครับของอาจารย์แก้วจันทรนะครับท่านอาจารย์แก้วจันทร ครูอาจารย์ที่ประสิทธิศาสตร์นะครับวิชาความรู้นะครับ ให้แก่ ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำมังกรทองนะครับก็ผมเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้มีโอกาสมาที่วัดถ้ำมังกรทองนะครับผม ก็วัดถ้ำมังกรทองแห่งนี้ถามว่ามีความหมายสำคัญกับอาจารย์ยังไง ก็ สถานที่ตรงนี้ ก็คือ คนนามสกุลจันทรเนี่ย ก็ท่านจะ เอ่อเอามาโกศกระดูกเนี่ยมาเก็บไว้ที่นี่ซึ่งอาจารย์แก้วจันทรเนี่ย ตอนสมัยท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านก็จะมาท่านก็จะมากราบไหว้นะครับผมข้างหลังผมเลยครับที่ท่านเห็นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ย จะมีเขียนคำว่าจันทรนะครับ ตรงนี้แต่ซึ่งซึ่งสงสัย เอ่อ เขานี่เป็นการเอ่อเขาจะมาทาสีใหม่นะครับผมก็เลยคำว่านามสกุลจันทรเนี่ยก็เลยได้หายไปนะครับผมสมัยก่อนเนี่ย ผมก็ได้นำรูปอาจารย์เนี่ย ท่านมาไว้นะครับ มาไว้มาไว้ด้านด้านนี้ นะครับมาไว้ด้านนี้เออโหเป็นสิบปีแล้วครับตอนนั้นที่ผมมานะครับตอนนี้รูปก็ได้เออหายไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับเราถือว่าเรามาเดินตามรอยของท่านอาจารย์แก้วจันทรนะครับผม ครูอาจารย์ผู้ที่ให้วิชาความรู้ นะครับผมแล้วก็ได้มา กราบ บรรพบุรุษของท่านนะครับผม นี่นะครับที่นี่ นี่เราเดินเข้ามาละ ด้านในสุสาน ก็การเดินทางครั้งนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาลบหลู่ หรืออะไรยังไงนะครับก็คือ เอ่อเราได้เดินทางมาตามรอยของท่านอาจารย์แก้วจันทร ว่าท่านเนี่ย สมัยมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านได้เดินทางไปที่ไหนบ้าง นะครับ มี ทางที่ท่านไปเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไง นะฮะ ทำไมลูกศิษย์ลูกหาของท่านจึง เอ่อเคารพบูชาท่านนะครับผม สมัยนั้นเนี่ยผมก็เดินทาง นะครับ จะเดินทางกันขับมอเตอร์ไซค์กันมานะครับก็มี พี่เล่นะครับมีมีออมนะครับ แล้วก็มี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 หลานของอาจารย์ก็คือ เล็กนะครับ นะฮะแล้วก็ น้องๆอีกหลายคนเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยที่วัดถ้ำมังกรทองนะครับ ก็จะมาแวะกราบไหว้บรรพบุรุษ ของท่านอาจารย์ นะครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ย มีอีกที่หนึ่งที่ผมจะมาไปก็คือเจ้าพ่อเขาตก อาจารย์เนี่ย ท่านชอบ เออเวลาท่านมาเนี่ย ท่านจะเข้าไป นั่งนะครับผมแล้วนั่งไปไปกราบ แล้วก็ท่านท่านจะนั่งนิ่งๆเลยท่านอาจารย์แก้วจันทรเนี่ย จะนั่งนิ่งๆอยู่ในนั้นเลยนะครับ นั่งทำสมาธินะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไป กราบสักการะท่านเจ้าพ่อเขาตกนะครับอีกสักพักหนึ่งผมขอเดินขึ้นบนวัดถ้ำมังกรทองก่อน นะครับเพื่อที่จะไปกราบสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านใน ใครนะครับแวะเวียนผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรี มาได้นะครับที่วัดถ้ำมังกรทองนะครับผมมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มาดูนะครับเอ่อในที่ประดิษฐานของ อัฐิก็กระดูกของ เอ่อ คนในสกุลของจันทรคนในสกุลจันทรนะครับที่อาจารย์แก้วจันทรท่านมา กราบในทุกๆปีนะครับ มากราบไหว้ในทุกๆปี นะครับผมเดี๋ยวผมพาขึ้นไป นี่นะครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาแล้ว นะครับข้างบนวัดถ้ำมังกรทอง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
เสาห้าลูกตามังกรพี่น้องสามคนช่วยสร้างวัด ล่างเป็นตารัชกาลที่สาม ข้างบนเป็นตารัชกาลที่สาม เป็นตาของรัชกาลที่สาม ลงทุนสร้าง
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในวัดถ้ำมังกรทองแล้วนะครับ
ไม่ได้จุดเลย ไม่ได้จุดนะพี่
ครับ นี่ก็จะเป็น พระเกจิ ครับ ภายในถ้ำนี้ก็ เกิดค่อนข้างชื้นครับมีน้ำไหลตลอดเวลา นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นพ่อแก่นะครับปางต่างๆนะครับ บรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดนะครับที่ปกปักรักษาอยู่ณ วัดถ้ำมังกรทอง
เดี๋ยวเราไปถ่ายหลัง
นี่นะครับ นี่เวลาทางวัดเนี่ยก่อสร้างเนี่ยก็จะมีลอก ชักลอกอิฐหินปูนทรายขึ้นมานะครับ จากข้างล่างขึ้นมาสู่ข้างบน
ตรงนี้ไปไหนเนี่ยพี่
นี่นะครับ ช่องทางลอดของวัดถ้ำมังกรทอง นะครับผม โอ้โหค่อนข้างที่จะชันน่าดู ลึกด้วย
เกือบสิบเมตรอะ
ถ่ายให้ดูนะครับ ครับผมมาวัดถ้ำมังกรทองหลายครั้งแล้ว ผมยังไม่เคยมาดูแม่ชีลอยน้ำทีวันนี้ ได้ดูแล้วแม่ชีลอยน้ำ
อืม อืม ครับ อืม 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 ใช่ อืม อืม ไม่เลิก อืม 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 ไม่แต่แต่ แต่ฟังผมนะตอนนี้
ผมก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยแม่ชีลอยน้ำ ไม่เคยได้เข้ามาดูเลยเพิ่งมาได้ดูวันนี้ นะมันก็ถ้าจะจะว่าแปลกก็
ความผิดมันคือข้อมูลที่เราบอก
ก็งงกันนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเขาตกนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี ศาลแห่งนี้เนี่ยท่านอาจารย์แก้วจันทรเนี่ยท่าน ได้เคารพรักและศรัทธามากนะครับเวลาท่านมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่านก็จะมาแวะที่วัดถ้ำมังกรทองนะครับ กราบสักการะ เจ้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่วัดถ้ำมังกรทองแล้วก็ ที่ เมรุที่ไอที่โกฏอัฐิที่ตั้งของ คนในตระกูลของอาจารย์แก้วนะครับแล้วก็ ท่านก็จะเลยมาประมาณสามร้อยเมตรนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยเวลารถพื้นที่เนี่ยแถวนี้ผ่านไปผ่านมาก็จะบีบแตร นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่นะครับเราจะขึ้นข้างใน นะครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางมากับทางพี่หนุ่มสวนอ้อยนะครับ น้องขวัญบางซ่อนนะครับ แล้วก็ น้องหมูจตุจักรนะครับ นี่นะครับน้องตูนนะครับ อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเขาตก เรามาตามรอยของท่านพระแก้วจันทรกันนะครับ ท่านอาจารย์แก้วจันทรมาท่านก็จะมานั่งนะครับ ผม ให้ท่านไม่ไม่นั่งตรงนี้ก็จะ
ตั้งยาว
นั่งบริเวณด้านนู้นนะครับผม จะนั่งสงบจิตอยู่สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เพราะท่านอาจารย์แก้วจันทรเนี่ยท่านรัก เคารพและศรัทธาท่านเจ้าพ่อเขาตกเป็นอย่างมาก นะครับ ก็ กราบขอบคุณทุกท่านนะครับผมไว้ อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปตามรอยนะครับ ว่าอาจารย์แก้วจันทรเนี่ย ได้เดินทางไปที่ไหนบ้างและ จะไปหา ลูกศิษย์ของท่านนะครับ ทุกคนนะครับผมให้เล่าเรื่องราวนะครับ ประสบการณ์ที่ได้ประสบพบเจอนะครับ ผมได้อยู่กับท่านตั้งแต่อยู่กับท่านอาจารย์แก้วจันทรมานะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมและรับฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ